สนามบิน
อืมร้านแพนเดล่าของน้องปอน
แพนโดล่า แพนโดล่าบริษัทที่ปิงปองทำงานนะคะ เปิดบูธที่สนามบิน อิตาลีนะคะ แพนโดล่า นะคะ แพนโดล่า ก็จะมีเหมือนสนามบินทั่วๆไป นะคะพี่ปอ พ่อ นะคะ วันนี้คุณพ่อรู้สึกจะ วัยรุ่น หันหน้ามาหน่อยดิ ป๋า บาย เซ่เลย โอเคค่ะ เราก็จะเดินไปพอค่าเวลา ที่จะขึ้นเครื่อง นะคะ เดี๋ยวเก็บพาสปอร์ตก่อน เดี๋ยวหาไม่เจอ เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน อ่า บอลทำอะไร ซื้ออะไรอีกเนาะ ซื้ออะไรอีก
ของก็ไม่ได้เนี่ย
ซิเซโด นะคะ
สองร้อยสิบบาท
โอเค
สองร้อยสิบยูโร
เป็นเงินเท่าไหร่ลูก
พันนี่หว่า
ฮะ
สองร้อยสิบ
แปดพัน
คูณสามพัน เจ็ดพันเก้า
ไปซื้อไปให้ใคร
ไม่ไม่ไม่ใช้เองไม่ไหนแต่ว่านี่ขนาดราคาในดิวตี้ฟรียังเจ็ดพันเก้าเลย
น้ำหอมยี่ห้ออะไรทำไมแพงจัง
ทอมฟอร์ด
โอ้ ไซส์เล็กๆไม่มีเหรอ อืม ใช้น้ำหอมขวดละเป็นหมื่น ลูกผู้ขา โอเค
ชาแนลเพื่อนฝากดูแล
ไปดูสิ
พ่ออยู่ไหน
ดูอะไรชาแนลพ่อมาเนี่ย
น้ำหอม
น้ำหอมชาแนล ร้านน้ำหอม ชาแนล ขวดเท่าไหร่อ่ะ มีราคา
เฮ้ยมันลดราคาด้วยเนี่ย
เท่าไหร่ลูก
เหลือยี่สิบเจ็ดเอง
ยี่สิบเจ็ดเท่าไหร่
เฮ้ย เคสเก้าสิบแปด
โอ้
วันนั้นปอนฝากไอ้ปองซื้อ
โอเค
สามพันเจ็ดถูกกว่าที่ฝากไอ้ปอง
ใช่ อืม น้ำหอมขวดละสามพันเจ็ดเขายังว่าถูกเนาะ โอเคค่ะ เราก็เดินรูไปอย่างนี้แหละค่ะชาแนล มีชาแนลมีดีออ มีหลายอย่างนะคะ เรายังอยู่ที่สนามบิน
ราคาที่ไทยสี่พันสอง
โอเค แล้วที่นี่
ราคาตอนนี้สามพันเจ็ด
ถูกไปห้าร้อย โอเค
ขวดเล็กก็มีขวดไทย